ซอยไปอย่าอย่าให้โอ้ยให้มันหอมหินๆเลยเด้อ
โอ้หอมครับหอมคักแท้ก็ต้องหอมครับนี่โอ้หอมลงคอนครับคอนเรียนเด้อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่หอมหัวแดงครับหอมตรงครับ นี่กุ๊กเลยครับ อืม กุ๊กหวานอิตาเลียนนะครับเด้อกุ๊กหวานอิตาเลียนนะครับอืม อันผู้ยิ่ง เสียมแล้วก็ติดใจขึ้นกันครับ เออ ติดใจนะครับเด้อ กันที่กินซิมซิมเมื่อผมแล้วเมียให้เมียดาครับเออบ่ให้ไปใส่เลย ไปเจอครับเออ เจ้าของครับเหมือนเดิมครับ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตอีสานตัว
อ๋อเจอซุปเปอร์เกตสารนะครับเด้อ มีส่วนไปกินหัวทักกันยังไม่ไปครับเพราะจุดๆมันสุดยอดแล้ว
อ่า
เรียกบอกว่า
บ่แม่นบ่บ่แม่นดอกพี่น้องไอ้
สิจ้างจะพันกับพ่ไปครับเพราะว่า
มื้อ มื้อนี้กุ๊กหวานเพิ่นว่าเพิ่นสิโชว์ฝีมือเองไอ้ซุปเปอร์มาร์เก็ตอีสานรอกินครับ
มันซอยจุนะครับ อ่า ซอยจุอย่างเดียวครับเพราะว่ามันบ่ได้ เขาอยู่ไปกินหมูกระทะมันบ่ถือหลักครับ
ซอยจุ๊แหล้วเนาะโอ้
สุดยอดแล้วครับอีสานเฮาเดี๋ยวหอมใส่เดี๋ยวผมจะเติม
อืม
อ่าเดี๋ยวผมจะเติมไปครับนี่นี่ข้าวคั่วนะครับโอ้โห ข้าวคั่วอีสานมันเฮาน่ะ
หอมบ่หอมบ่ดมมึงดู
โอ้หอม
ดมมึงดู
โอ้หอมครับหอมไหมไหมหอมหอมหอม
หอมบ่ อืม
นี่นะครับข้าวคั่วกันนะครับไอ้ข้าวคั่วเขาไม่ต้อง ตองนะครับเขากาวเขาใส่ลงไปเลยเขามัก
อ่า ใส่หลายๆเลยใส่หลายๆเลย
เออมักแซ่บเขาก็ใส่หลาย อ่าแซ่บหน่อยใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลาย อ่าเดี๋ยวผมไปเอาอันนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวโอ้เริ่ม เออผงนัว โอ้เริ่มที่ขาดไปเลยนะครับเออ อ่าผงนัวนะครับผงนัว ผงนัวสูตรอีสานเท่านั้นแหละเอออันนี้ เออ อันนี้แหละครับ
ผู้ไปหาเก็บผักมาแล้วบัด
รัดวิวรัดวิวครับเออต้องผงนัวใส่กันหน่อย ครับน้ำปลา โอเคนะครับไป
โอ้
อ๋อนี่เออขาดไปเลยครับนี่โอ้ยผักซี่ไปเลย โอ้โห ของพี่สั้นมันจัดมาให้ครับ
ไอ้ลัดเอาน้ำมานะ
อืม
ไอ้ลัด
นะ
เอาน้ำมา
เอาเปิดเปิดในตู้เย็นไหมกดไหมพี่นะ
ขอบขอบคุณครับ บ่บ่บ่เอานี่ก่อน
อืม
กดได้กดมาไหม
ขอบคุณครับ
นี่นะครับเด้อโอ้ยผักซี่ไปเลยครับ
เมื่อนั้นพี่ชานเพิ่น
ขาดไปเลยเด้อ
ไปเก็บผักชีไปเลยมาครับ
โมเมนมันผักซี่ไปเรื่อยคือสารมันเท่ากับคือเรือผักหอมเปรย์นะครับ
อิหยังวะ ผักหยังเอ้า
หอมเปรย์ อ่า
แม่นบ่
ครับ
เนี่ยอยู่บ่ปีเนาะ
ครับผักซี่ไปเรื่อยคือหอมเปรย์บ้านเฮา ผัดสะระแหน่เขาก็เรียกอ่าสะแหน่กันครับ
แม่นบ่ผักหอมเปรย์บ่คัน
อืม
อันนี้นี่นี่หอมเปรย์ครับ
คัน
โอเค
คันใน
เขาเรียกภาษาฝรั่งเรียกผักซี่ไปเรื่อย
ผักไผ่เด้ผักไผ่เด้บัด
เรื่อย
ผักไผ่เด้
เอาไป
ผักไผ่อย่างน้อยไป
เอายกมือตอบก่อนผู้ใด <laughs> ผู้ใดจิตอบได้ก่อนผักไผ่
ผักไผ่อย่างล่ะผักไส้วันบ่
ผักไผ่ผักไผ่ที่มัน เลี้ยวๆกินน้ำหอมใส่ก้อยกุ้งใส่หยังนะ
ไม่ใช่ผักไผ่ครับไม่ใช่ผักแพ้วผักแพ้ว
พักกันนะมา
โอเค
เอ้ยเจ้าเอิญผิดผิด
เอายกโป้ให้ดูถูกต้องแล้วครับอืม
ผักแพ้วผักแพ้วมันผักไผ่ครับผักแพ้วอันนั้นก็เรียกผักแพ้ว
เดี๋ยวเอามาให้เบิ่ง
เออผักแพรววันเฮา
ไม่ใช่ผักไผ่ แต่ว่ารู้กันนะครับว่าเขาเอิ้นจังไดแต่บ้านข่อยเอิ้นผักแพ้ว
เออ
ใส่ก้อยกุ้งใส่หยังมันจะหอม
ข้าสันข่อยสิพวกเจ้าท่ายติเนาะ
เออนั่นแหละไทยเออโอ้ มันเสียบุคลิกอัน อืม เพียงอีสานนะครับเนี่ย มันบ่แม่นผักไทยผักแพ้วอืม
โอ้ผักแพรวหอมเด้อกินกับก้อยกุ้งนี่สุดยอดพี่น้อง
ครับ ใส่ก้อยกุ้งใส่ก้อยเนี่ยกันแซ่บเหมือนกันครับใส่ใส่ได้เบิดแต่แล้วแต่คนมัก ถ้าเป็นสูตรเนี้ยก็เอ่อยังวะมักแค้นมักแค้นมักแค้นขิว สำหรับอีสานน้องบ่ใส่ดอก
สุดยอดนะครับพี่น้องกัน
เขียว
ผักแพรวผักแพรว
อ๋อลืมลืมลืมตัวนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ห่วยอย่าสิลืมดูเลยเด้อพานลัดเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับโอ้ยขาดไปเลยครับเออ พริกป่นครับพริกป่นเออพริกป่นผมไม่ไหมกันครับ ผมก็ลืมไป อ่ามักเผ็ดกับใส่ใส่หลายมักหน่อยกับเผ็ดหน่อยกับใส่หน่อย
เอาเอาเผ็ดๆได้เด้อพานลัด
เอาเผ็ดเพิ่มป่ะโอ้ยตามแต่ซุปเปอร์เก็ตมาสารนะครับมันมันอยากได้เผ็ด
อืม ครับ
โอ้แต่อันนี้ครับก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วเพราะมันเห็ดย่ำคำ เออย่ำคำโอ้ยขาดไปเลยครับโอ้ยนี่ดิของสำคัญนะครับ
อ๋อเอาลงเอาลงเลย
ของสำคัญนะครับเนี่ยขาดไปเลยกิมจูเขาเนี่ย
อ่า
โอ้ยดีดีนะครับ โอ้โหดีสดๆ
ของแท้นั่นน่ะ
ของแท้นะครับดีสดๆแต่มาจากโลกขาเมื่อกี้เนี่ยขาบ่ได้นี่ก็บ่เอาครับ
อ๋อ
ขาบ่ได้สดๆนี่สิสิบ่เอาบ่ซื้อได้เนี่ย ขาบ่ให้ดีสดนะจะบ่เอา ที่เป็นดีปลอมที่ว่าตามขายเป็นขวดเนี่ยบ่เอานะครับอันนี้มาจากโค้ง จากโลกเสียดนะครับจากโลกขาเลยนะ สดๆเออ
ห่วยคัน
เออแต่กุ๊กกุ๊กบ่ได้เมานะครับเด้อแต่ก็จิบหน่อยนึง
บ่เหลือแล้วครับ คันนั้นคันบ่หิวข้าวนี่บ่นั่งท่าแล้วเด้หนีแล้วเด้
เออ อืม ฝากถึงเงินคุณติมนะครับเด้อฝากมา <laughs> ติมอยู่บ้านบ่ พอแล้วป่วย พอแล้วป่วยป่ะ
อืม
เออคุณติมเป็นยังไงเนาะ ข่าวว่าอันพ่อป่วยบ่ครับ เออขอให้หายไวเด้อ
อ่า
เออขอหายไว้เด้อกินฮอดด้วยกันทุกคนแหละครับ เออ ขอหายเจ็บไข้ป่วยเด้อเด้อว่าเป็นยังไง เออส่งกำลังใจไปหาคือเก่าแหละครับ อ่าใส่จะเครื่องนึงครับปึ๊บโอ้โหทำมักขมหลายกับใส่หลาย ผมหลายเส้นหน่อยนะครับ อืม โอเคนะครับโอ้นี่ของแท้ครับจงไว้จงไว้มื้อหน้า มื้อหน้าครับสดๆโอ้ยเสียดายของโอ้ย อย่าเตรียมเนาะเออเตรียมเออพ่อเด้อขอให้พ่อใหญ่หายเร็วเด้อ
เออเพิ่นไอ
ครับ อ่าขอให้หายไข้หายป่วยไว้ครับจะได้กลับมาไว้ๆ แต่มาซุ่มกันที่เก่าละ ครับผมเดี๋ยวจะทำการค้นนั้นได้ป่ะเนี่ยปรุงปรุงปรุง
เอามื้อนี้มื้อนี้เฮาซอยจุเนาะ
โอ้ยจูจะเบิ้งโอ้ย เกี่ยวขึ้นหน่อยครับป่ะเนี่ยเห็นป่ะบอกไว้ใส่น้ำหน่อย จะมึงรู้สอง
ก็ตักใส่อีกติล่ะ
พอคนเร็วมันหน่อยเด้
ก็ตักใส่อีกจักหน่อยนั่น
หมดเร็วนะขาดไปได้ครับนี่คือแป้งนัวไอ้น้ำนัวนะครับ
น้ำน้ำปลา
น้ำปลาสูตรลัดวิวนะครับบ้าน อ่า บ้านหลวงนะครับบ้านเรา บ้านเราตำบลนาผู้ บ่ได้กุ๊ก
พอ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 
บ่ได้กกอกนะครับเด้อบ่เอากกอกบ่เอา มันละมาบ่ โทษทีนะครับกุ๊กที่แต่งตัวบ่เรียบร้อยไปไหนมาเนี่ย
เข้มบ่
เดี๋ยวเอานี่ใส่ข้างใน มันเดี๋ยวเติมไปน้ำเกลือหน่อยครับ น้ำหน่อย มันเป็นความ น้ำเกลือหน่อย
บ่ก็เบิ่งซิมเบิ่งติล่ะรสชาติมันได้ไปนั่น
อ่าโอเคแล้วครับเสร็จเลย
เนาะ
โอ้โหครับสุดยอดทุกแม่ปรุงละ
เอาน้ำบริสุทธิ์จักหน่อยนะ
เดี๋ยวครับโอ้ยเดี๋ยวขาดอีกหน่อยนึงครับโอ้ยยังหมด
อิหยังน่ะอย่าบอกเด้อว่าผงนัว
แป้งนัวนะครับสักหน่อยเออโอเคครับสักหน่อย
เอางานงานเข้าอยู่แล้วบัดนี้
ครับหน่อยเดียวหน่อยเดียวแป้งนัวนะครับขาดไม่ได้อีสานเราแป้งนัว เฮ้ยพริกพริกยังไม่เผ็ดครับเติมอีกหน่อย
เอาเติมได้เลยพริก เพราะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตอีสานมัก
เออซูเปอร์มาร์เก็ตอีสานมันมักเผ็ดนะครับโอ้ย
มักเผ็ดอยู่แล้ว
มักเผ็ดสายเออ เมียเพิ่นมานำเงินก็บ่เอาว่าเมียเฮ็ดจางพวกนั้นน่ากินก็ได้เออ มักเผ็ดว่าซั่นเฮ็ดไหนซั่นดอกแต่เราก็ดีดอกอืม เมียมาอย่างเราก็เสียฟังเบิดแหละอืม อืม แต่เมียเราเอาแต่ใจโพด
เอางานเข้าอีกแล้วบัด กูสิได้นอนห้องบ่น้อบัดมื้อนี้ <laughs>
โอ้กันว่าผิดขอขอหยอกกันนะครับหยอกกันซื้อ
หยอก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  หยอกครับหยอก
เออ
พากันหยอกกันซื่อๆครับ
โอ้พี่ขออภัยด้วยครับเด้อหยอกกันซื้อโอ้เบิ่งด้วยครับเนี่ยโอ้โหเรื่องตับหวานเนี่ยสดๆนะครับ
อืม
เจ้าเสร็จแล้วครับโอ้โหจุมาเลย
แจ่วเสร็จแล้วมั้งนี่
เออเดี๋ยวเรื่องไปเพื่อนนะ
เอาขอเนื้อครับ
อัน
ขอเนื้อแจ่วแล้วเนาะ
กับแก้มกับมีครับโอ้มีน้ำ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 ค่อยเพื่อนเนาะโอ้มีน้ำพร้อมพูดอ่ะ ขวดไงโอ้โห
มองขาดผักเด้อบัด
จุๆครับ เลือดกับมีเดี๋ยวผักยังไม่ออกมาครับเออ้
อื ย
เบิ่งครับโอ้โหเบิ่งเบิ่งแก้วแก้วจุ
เอาเอาให้เอาให้จักคำดูตอนบ่ทันได้มีผักนี่เอาให้จักคำดู
โอ้ยสวยมึงไง เอาให้ให้เบิ่งเจ้า โอ้ยเบิ่งเด้อครับโจะโอ้โห เบิ่ง เบิ่งสดๆครับดีกับสดๆโอ้โหเบิ่งครับอือหือสดๆเอา
อ
อืือหือ
มให้ให้กุ๊กชิมเองเลยนะครับเนี่ย
สุดยอดครับอืม
บ่แม่นยกโป้ให้เจ้าของเองผู้เดียวบ่เนาะบัดนี้วะ
ครับโอ้ยเมื่อกี้อืมผมไม่ทราบว่า ก็ว่าแหละครับอืม
มามันมามา มาพี่มัน
ปิดปิดจบเลย ปิดแล้ว
เอาปิดยังได้กินไปเรื่อยๆเนาะ
เอากินไปเรื่อยครับเอาให้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตซิมนะครับ เต็มเต็ม
บ่กล้า บ่บ่เคยกินดิบไหมครับ
ซุป โอ้ซุปเปอร์มาร์เก็ตเพิ่นบ่กินเล็บเอาลองลองสักชิ้นหนึ่งครับตอนหนึ่งตอนหนึ่งตอนนึงก็ดีครับ
บ่
เออ
อืม
อ๋ออันรัฐเวียเพิ่นเฮ็ดให้แล้วอ่ะเฮ็ดจังได๋
บ่
พาลานเพิ่นเฮ็ดให้แล้วเอาจังไหน อ่า
บ่กล้าไหมครับเพราะว่ามัน
บ่อ๋อเสียสุขภาพ
บ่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 เคย
อ๋อบ่
บ่บ่เคยจักเทื่อครับ
บ่เคยบ่เคย เอ
ครับบ่เคย
อเป็นหยังคือบ่เคย
ฮะ
บ่เคยสิอือหือ
คันอยากเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้ เอาให้จักตอนครับไป
บ่บ่ บ่เออเอาให้เพิ่นจักตอนนะให้เบิ่งเอ้ยครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวนิดเดียว
อืม นะ
เออว่าเป็นไง อ่าว่าแซ่บบ่
บ่เคยกินเลยนะเนี่ย
โอ้โหครั้งแรกอ่าโอเคครับ เอาลองเบิ่งลองให้แฟนๆเบิ่งเบิ่งนะ
บ่เคยกินเลยนะ
เออให้แฟนซุปเปอร์เขียวอีสานเบิ่งนะครับซอยจุ๋มเป็นไง เออมันแซ่บบ่
บ่เคยกิน บ่เคยกินจักเทื่อเลยนะครับ
เออลองเบิ่งว่าเป็นไงครับรสชาติโอ้ยเอาคำใหญ่เลยติ เอาทีละตอนติ
ไอ้ ฮะ
โอ้ยโจเล่นความใหญ่เลยติ
อ๋อ
โอ้แบบนั้นเลยป่ะอ่าโอเคครับเอาแล้วครับเบิ่งดูบ่เคยกินครับตักซ้อนบางไง <laughs> เบิ่งเอาแล้วครับเด้ออ่า
หยอกหยอกหยอก
โอ้หยอกซิป่ะ
ฮะ
โอ้ยแต่ว่ากินมันก็ซิ่วแล้วครับตอนนั้น <laughs> ก็เป็นแบบนี้นะ อ่า <laughs> โอ้ย
มา
เบิ่งดูครับ โอ้เป็นแซ่บๆเนื้อก็แดงๆสดๆครับโอ้ย จิ้มลงไปจุ สดโอ้เพิ่นเพิ่นกินแบบคนไทยนะครับเด้บ่ได้กินอีสานมันเฮาเด้
ว่าอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ยเล่นใส่ซอสเลยอีสานมันเฮาจุจ้ะอือหือเป็นไงครับ โอ้โห
สุดคำมันง่ายเลย
โอ้โห
แซ่บครับสุดยอด
ยกนิ้วครับโอ้โห มอบให้กุ๊กไปเนี่ย
พันนัดเอ้ย พันนัดครับ
อ่าอ่าฟันแล้วนะครับ
กุก มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดให้
อืม
มาบัด
โอเคแล้วครับนะ อ่ะ พอแล้วพอแล้ว
มาครับบัด พายุเข้าแล้วปิดจ็อบ เดี๋ยวพวกผมกินกันก่อนนะครับ
เออ